สวัสดีค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วรู้ว่าตัวเองมีปัญหาผิวหน้า ไม่ขาวกระจ่างใสนะคะ มีริ้วรอยนะคะ หน้าไม่ยกกระชับ แล้วก็มีจุดด่างดำนะคะ นี่เลยค่ะอยากจะแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Volle sella mask นะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นมาร์คที่ช่วยบำรุงผิวอย่างล้ำลึกมาก เพราะเขาจะช่วยยกกระชับผิวเราให้มันเต่งตึงขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ขาวกระจ่างใส จุดด่างดำที่เกิดขึ้นจากการบีบสิวอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะลดลงค่ะ คือเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะ เขาจะปรับเซลล์ผิวของเราให้ขาวขึ้นหนึ่งระดับเลย และที่สำคัญนะคะ เขายังช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดที่ในแต่ละวันเราไปเจอมลภาวะมามากมายนะคะ อยากจะบอกว่าดีมากหลังจากใช้แล้วคือ หน้าแข็งแรงมากขึ้น อิ่มน้ำชุ่มชื้นและที่สำคัญนะคะ แต่งหน้าติดทนนานมากขึ้นจากเดิมแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบผิวมันดูโกโก้ฉ่ำๆนะคะ ซึ่งผิวแบบเนี้ยมันคือผิวสุขภาพดีใครๆก็อยากมี อยากให้ไปหาลองใช้กันกันนะคะ คือดีมากๆ Volle sella mask นะคะ